โชคหล่นทับกระทันหัน หก ราศี ช่วงเวลาเศรษฐี ช่วงนี้รวยมีโชคใหญ่ ปุบปับรับเงินแสนเงินล้าน อันดับหนึ่ง ชาวราศีกัน ราศีกันนั้นหลุดพ้นจากความวุ่นวายใจ หลังจากที่ผ่านมามีแต่เรื่องวุ่นวายในชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชาวราศีกัน ดาวเสาร์ย้าย ส่งผลทำให้ช่วงนี้มีพลัง โดยเฉพาะจะมีความก้าวหน้า เน้นหนักในเรื่องของการงาน จะเกิดความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก อะไรที่คิดตั้งใจอย่าปล่อยไว้ โอกาสได้เริ่มขึ้นแล้ว ให้คุณลงมือทำ โดยเฉพาะจะมีโอกาสได้ลงทุน หรือได้ขยับขยาย จะมีข่าวดีเข้ามาแน่ ความรวยจะเริ่มปรากฏเด่นชัด ชื่อเสียงเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า ความก้าวหน้าจัดเต็ม ชีวิตของคุณหลังจากนี้จะรุ่งเรือง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์เป็นราศีที่ดวงดีติดอันดับ เตรียมรับข่าวดี หลายคนอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรดี มีแต่เรื่องวุ่นวายใจ แต่ราศีสิงห์จะโดดเด่นทางเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้ทำงานหนัก แต่ผลตอบแทนดีไม่น้อย เป็นความเหนื่อยที่ทำให้เกิดความมั่นคง และร่ำรวย ถือว่าเป็นโชคดีของคุณเลยก็ว่าได้จุดเปลี่ยนที่สำคัญ ตั้งแต่หลังจากนี้เป็นต้นไป จะเห็นโอกาส เห็นความก้าวหน้า เห็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นจังหวะที่สามารถเดินหน้าได้อย่างเต็มกำลัง จะปรากฏความรวยครั้งยิ่งใหญ่ มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม อันดับสาม ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้เป็นปีแห่งโอกาสของคุณ ดวงในเรื่องของการงานจะมีความก้าวหน้าและความคึกคักเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะมีโครงการใหม่ๆ ใครทำงานออฟฟิศหรือพนักงานประจำจะมีสิทธิ์ได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ ทำให้ตำแหน่งมั่นคงขึ้น หรือใครที่จะค้าขายอาจจะมีสินค้าใหม่ๆ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ส่งผลดีไม่แพ้กัน ทำให้เกิดความมั่นคงและมีความก้าวหน้า อีกหนึ่งเรื่องที่โดดเด่นคือในเรื่องของการเงิน สัปดาห์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลง มีความมั่นคง ร่ำรวย จะมีแต่เงินหมุนเวียนดี เงินก้อนใหญ่ในบัญชีจะมีเข้ามารัวๆ อันดับสี่ ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงิน จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะมีความคึกคักมากขึ้น แม้กระทั่งโอกาสในการหาเงิน แหล่งสร้างเงินทุนใหม่ๆ ซึ่งจะเกิดผลดีมาก หากใครมองเห็นรายได้ ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างงอกเงย หรือจะมีช่องทางในการสร้างรายได้ดีๆเข้ามา ทำให้มีเงินเก็บในบัญชีเยอะมากยิ่งขึ้น ความรวยจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้า ช่วงนี้จะมีสิทธิ์ร่ำรวย หมดหนี้สินภายในเร็ววัน อันดับห้า ชาวราศีเมษ มีข่าวดีในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวข้องกับการทำงานออนไลน์ หากค้าขายในโลกออนไลน์ จะคึกคักเป็นพิเศษ มีรายได้เข้ามา มีเงินหมุนเวียน บางคนจะสามารถสร้างกำไรจากยอดขายได้ดี หรือใครชอบลงทุนเล่นหุ้น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะได้ผลกำไรที่ดีเกินคาด ช่วงนี้ความสำเร็จปรากฏเด่นชัด จะมีข่าวดีเข้ามาตลอดทั้งปี สุดท้ายนี้ ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภ วาสนาส่งผล ทำให้สัปดาห์นี้ คุณจะหารายได้เพิ่มเติมได้อย่างไม่ขาดสาย จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นจุดที่เริ่มต้น ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ทั้งการงานและการเงินจะสุขสมหวังอย่างแน่นอน มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ